คนวันนี้เรามาอยู่ในช่องตัวเองนะ วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้จะมาบอกว่า ช่องเรามีพากย์เสียงแล้วนะทุกคน ก็เลื่อน <coughs> ไปหาวิดีโอนี้นะ อันนี้วิดีโอที่มี พากย์เสียงทุกคน <coughs> วิดีโอพากย์เสียงนะ มีวิดีโอพากย์เสียงให้เรากดไปเนอะ เสียงมัน อันนี้เสียงต้นฉบับนะเป็นเสียงภาษาไทย อ่า ให้เรากดตัวนี้นะ เนี่ย
เราได้เข้านรก
เราเสียงก่อน เราเสียงก่อน
แล้วมาเจอสิ่งนี้ที่พวกเรา
ให้เรากดไปที่ โอ้ยอะไรมาดูนะทุกคน
ก็มาเจอของดีเข้า
เนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่ setting ตรงนี้นะ setting แล้วให้คนเนี่ยกดไปที่แท็กเสียงนะ เห็นไหมตรงนี้ นี่จะมีอังกฤษนะทุกคน น่าจะเป็นอังกฤษรองรับแล้วนะ
Let's play. Yes, look at
อาจจะแบบเป็นเบต้าอยู่ <coughs> น่าจะเป็นเบต้าอยู่
The owner of the server. Who is the owner of the server? He's so handsome. I
มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมจะ
He's so handsome.
ปิดคลิปละ โอเค